สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill Homecoming กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ไอเทมมาครบ สาม ชิ้นแล้ว เราก็จะทำการส่งมอบให้คุณผู้หญิงคนนี้ไปนะครับ อ่า บางทีกูก็งงว่า จะอะไรยังไงนะครับ วันนี้
Is this what you wanted?
คนข้างห้องผมไม่อยู่ เพราะ งั้น
Thank you.
อ่ะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหม Thank you. I got a strange key. กูได้กุญแจมา แล้ว กุญแจนี้ใช้ที่ไหนอะครับคุณป้า บอกผมที อ่ะ ทำไมมันต้องมีเสียงตุ้งตุ้งตลอดเลยวะ อ่ะ ลองเข้าไปดิ นี่ป่ะ โอเค กูจะเซฟก่อนแล้วกันนะครับ กูคิดว่ากูน่าจะได้เจอบอสแถวนี้แหละ <laughs> เอ่อ ต่อให้คนข้างห้องไม่มาผมก็จะคีปเสียงให้มันลงมาหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเกิดกูมีปัญหาวันอื่นอีกเนาะ อย่าทำให้มันเคยชินเลยนะ โอเค เอ่อ เอาไงดีวะ อืม I've got a strange key and my game freeze. ทำไมมันค้าง อะไรวะ กูจะเซฟเกมแค่นี้มันค้างอะไรขนาดนั้น Yes, saving your game. Saving it. Okay, let's go to this door. นี่ถ้าเกิดกูไม่ตกลงช่วยผู้หญิงคนนี้แล้วกูจะทำยังไงวะ เนื้อเรื่องมันจะดำเนินต่อไหม เฮ้ย ใช้ได้ด้วย เปิด ฮะ จอช นายใช่จอชหรือเปล่า <laughs> แวะเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม Jump across. Oh no! มันรอกู จอช ทำไมมึงจ้องกูอย่างนั้นนะ กูไม่มีสิว เออ
Help me!
ช่วยกูหน่อยสิ
Josh!
จอช อย่าปล่อยให้กูตกไป
Fall!
อ้าว ป่านนี้กูตายแล้วนะครับ โอ้ my god เยี่ยมไปเลย จอชอยู่ข้างหน้าแท้ๆ แต่กูไม่สามารถคว้าตัวไปได้นะครับ
Josh.
จอช ไม่เป็นไร เรายังอยู่ในช่วงเวลาปกติดี เออ โอ้ย ตูดกูหักแล้ว โอ้ย Damn it. ข้างๆกูมีอะไรหล่นมาด้วยวะ Where the hell did I just drop to? กูหล่นลงมาที่ไหน กูหล่นลงมาที่นี่ Come on, Josh. This table's covered in dust and grime. มีแต่ฝุ่น กระสุน Beauty Drink ดื่มแล้วน่าจะไม่เป็นสิว ไม่ใช่ละ <laughs> มีเสียงอันใดบางอย่าง นั่นมันจุดเซฟ กูเจอบอสแน่ๆ กูเจอบอสแน่ๆ หลักการของเกมผีนะครับ คุณจะมีจุดเซฟไว้หน้าบอส อย่างเห็นได้ชัด แล้วปล่อยให้กูวิ่งหาทั้งเมือง ทั้งที่มึงมีจุดเซฟอยู่ด้วยกันสองจุดตรงนี้เนี่ย ฮะ ลำเอียงไปประวัติศาสตร์ ฮะ ไม่เข้าใจ เซฟ come on เออ Hotel yes saving your game save successful ฮ่าฮ่า ถือว่าเป็นชัยชนะอะไรวะเนี่ย อ่ะ ประตูบานนี้เปิดได้หรือไม่ พังแม่งเลย เออ เข้าไปดี กลับไปที่ล็อบบี้ดิ แดมิด ฮึ ที่นี่มัน ต้นไม้เต็มเบย เบย อย่าให้กูสู้กับมอนต้นไม้นะขอร้อง It's locked. Holy shit. Holy shit! No, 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 no. No! Huh? Huh? What the fuck? Who is that? I see someone. Mayor Bartlett หรือเปล่า
Mayor Bartlett? Mayor Bartlett!
Mayor Bartlett. I don't trust you. กูเลียนแบบ PewDiePie แล้ว <laughs> ไม่ กูจะไม่เชื่อมึง
Mayor Bartlett, I need to talk to you.
Mayor Bartlett ผมต้องคุยกับคุณ
Yeah?
เออ ก็ดี
Make an appointment in my office.
นัดผมที่ออฟฟิศแล้วกันนะ
Do you remember me?
คุณจำผมได้ ไหม
Dad was the sheriff.
พ่อผมเป็นนายอำเภอ ฮะ
Adam Shepard?
อดัมเชฟเฟิร์ดเหรอ ฮ่าฮ่า ไอ้โง่นั่นไม่สามารถ
That idiot couldn't protect a donut shop.
ปกป้อง
Leave me alone.
ร้านโดนัทหรอก ปล่อยกูไปเถอะ
What the hell's happened to Shepherd's Glen?
เกิดอะไรขึ้นที่เชฟเฟิร์ดเก ลน
You're the mayor. These people are your responsibility.
คุณเป็นเจ้าเมือง
Now you listen to me, you little asshole.
ผู้คนน่ะ เป็นความรับผิดชอบ อ้าว มึงฟังกูนี่
I did everything I could to protect those people.
สัตว์ กูพยายามเต็ม ที่แล้ว
But you can't stop what's already been started. What the hell else do you want from me?
แต่มึงหยุดอะไรที่เริ่มขึ้นแล้วไม่ได้หรอก มึงต้องการอะไรอีกไอ้สัตว์
What about your son? Don't you want to protect him?
แล้วลูกคุณล่ะ คุณต้องการปกป้องเขาหรือเปล่า
My boy?
ลูกกูเหรอ
I, I didn't do much right with him.
กูไม่ได้ทำในสิ่งที่ ถูกต้องกับเขามาก
But I did buy him some nice things.
แต่กูก็ซื้อของให้เขาบ้าง
Remember Joey?
จำได้ไหมโจ อี้
Remember that nice present I got you?
จำของขวัญที่ฉันเอาให้นายได้ไหม
I'm looking for my brother Joshua, and I know he used to be friends with your son.
ฉันตามหาจอชอยู่
Have you seen either of them?
Joey?
โจอี้
Uh, Joey doesn't want to play with you.
โจอี้ไม่อยากเล่นกับมึง
Why do you want to know about it?
ทำไมมึงอยากรู้เกี่ยวกับเขา
Because I thought
ขอร้องช่วยกู ที
might be together. Do you know where they are?
กูอาจจะ คิดว่าจอชกับโจ
Maybe you can take me.
อี้อาจจะอยู่ด้วยกัน
I'm not going anywhere with you, you freak.
กูไม่ไปไหนกับมึงทั้งนั้น แหละ
Can't you take a hint and get the hell away from me?
ไปแต่กูซะดิ
I just want to stay here and sleep in the garden.
กูอยากอยู่ที่นี่และนอนในสวนนี้
Oh.
โจอี้รัก
Joey loves his little garden.
สวนเล็กๆของเขา แล้วมึงก็แดกเหล้าทั้งทั้งที่ภาพค้าง แล้วกูได้ยินเสียงแดกเหล้าของมึง ซาด เมาส์กูก็ค้างไปด้วยแล้วนะครับ อ่ะ กูรอโหลด
The hell is this?
Belongs to your son, doesn't it?
ฮะ
Where is he?
ไว้สิ
Joey?
Yes,
โจอี้
Joey.
โจอี้
He and my brother were friends. I need to find him.
โอ้โห ภาพดีเลยอย่าง อย่าง อย่างสุด ซึ้งอะ
Come back, Alex. Times are bad.
อ่าโจอี้ เขาและฉัน เป็นพี่น้องกัน
People don't trust me anymore.
ฉันต้องตามหาเขา
I can't protect them.
เธอไม่น่ากลับมาเลย alex เวลามันแย่
Protect them from what? What did you do?
ผู้คนไม่เชื่อใจฉัน เลย
Something has come.
เอ้ย ภาพ delay และเสียง delay กูไม่รู้เรื่อง มีอะไรบางอย่างมา และเอาทุกคน ไป
And you too.
มึงหยุดมันไม่ได้ มันก็จะ ตามมึง
Who's taking them? What are you talking about?
อ่ะ เสียงมันกลับมาแล้ว ใครกำลังจับตัวมันไป มึงพูดถึงอะไร
Where's my brother?
น้องกูอยู่ไหนสัตว์น้องกูอยู่ไหน เออ
You can't stay.
Bastard son of a bitch มึงช่วยพวกนั้นไม่ได้หรอก ฮะ อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น คุณทำอะไร นี่คืออะไร ฮะ นี่คือก้อนเนื้อ หัวใจเหรอ ฮะ มีบัตเลตกรุณาอธิบายทุกอย่าง เฮ้ย อ้าวโปรดเมตตาข้าด้วย
To serve you?
กูมีชีวิตเพื่อ
Protect me in this moment! Uh...
What? Oh shit! Holy shit, motherfucker, I don't like this at all! What the fuck? Huh?
What do I need to fight? เออเออ The fuck? กูต้องทำเหี้ยอะไรดี No อือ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 นี่กูกำลังตัดไส้ติ่งมึงกูกำลังตัดไส้ติ่งมึง Oh no กูตัดไส้ติ่งมึง Oh no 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 เมเยอร์บัตเลนเหลือเลือดหนึ่งหลอดเลยใช่ไหมโดนทีเลยตายเลยเนี่ยอุ้ยเจ็บ Oh no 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 Oh no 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 อย่างนี้ไม่ดี วิทยุกูหายไปไหนอีกแล้ว เละ กูเพิ่งแดกบิวตี้ดิงแกหน้ากูให้ขาวใสไอ้สัตว์มึงอย่ามายุ่งกับกูเออ ฮ่ากูโดดขึ้นแล้ว ฮ่าฮ่าสักเอ็ด อืม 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 กูกิ้งรัวๆเป็นไงวะ นี่กูใช้มีดสู้กับมึง กูใช้แค่มีดอันเดียวสู้กับมึงเอามาแน่ เละ โอเค เฮ้ย เฮ้ยเย็บ อู้ยา กูลุกขึ้นมาสู้มึงอะ เออ ไอ้เหี้ย โอ้ไม่มันดิ้นไปดิ้นมาด้วยเออ กูรู้สึกเหมือนกูเล่น Dark Souls แต่ไม่ใช่ เละ ลุกลุกสิลุก นั่นนั่นนั่นเอ้ย โอเคมันตบเกียนกูนะครับอ้าว no กิ้งกิ้งลงลงอ่ะ กิ้งลงไปนอนกับพื้นเลยสัตว์ไอ้ เออ เออ กูมาถึงหลังมึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวกูเหยียบหางมึงให้ สัตว์ Beauty Ding Thank you อืออืออือ โอ้ยเจ็บ Get up get up get up get up dude get up get up now อือ อือ เอ้ย พอมึง get บ เอ้ย เออตบเกียนกูอีกแล้ว เอ้ย สัตว์เอ้ย มึงต้องการอะไรจากกู Damn it เอ้ย กูเต้นฮาเวิร์มได้นะสัตว์ อือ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  กูมีมีดอันเดียวนั่นแหละ อ้าตบเกียนกู โอ้ชิต โอ้ยเกียนกูแตกหมดแล้ว อ่ะ ฮึบ เฮ้ย ถ้ากูกิ้งหลบไม่ได้แล้วกูจะสู้มันยังไงวะ อ้า กูแลกเลือดกับมึงอย่างนี้เลยแล้วกัน ง่ายดี ในเมื่อมึงไม่ง่ำหัวกูก็โอเค มึงยังโหดน้อยกว่าพยาบาลเลยสัตว์ กูเต้นระบำอยู่เนี่ยแหละมึงต้องการอะไรจากกู เฮ้ยเฮ้ยหัวนมมึง หัวนมมึงโอ้ยตบเกียนกูอีกอะหัวนมมึง อือ ตายไม่สัตว์ แม่งดูเหมือนมันจะไม่เป็นอะไรเลย ทำไงดีวะ คือกูต้องตีตรงไหนของแม่งวะ เฮ้ยอึ๊บอึ๊สเฮ้ยอึ๊บอึ๊สโอ้ยตบเกียน คือมันฟังดูเหมือนฟันเข้านะแต่มันเข้าหรือเปล่ากูไม่รู้เนี่ย เอ้ย เออ ไอสัตว์ฟันเข้าไหมเนี่ย กูรู้สึกมันง่ายเกินไปแล้วนะตอนเนี้ย ไอ้เหี้ย Go to hell come on just die Go to hell! ทำไมอยู่ดีๆกูว่าขวานมาฟัน Explain เฮ้ย สวัสดีนิ้ว มันเอาหัวจุ่มลงพื้นไปแล้ว แล้วมันก็ร่วงลงไป บันจี้จัมป์ yeah ฮะ ต้องการอะไรจากกูอีก ต้องการอะไรจากกูอีก หรือ อย่านะ เอ้า อะไรของมึง alex alex what the fuck ฮะ ฮะ ใครก็ได้อธิบายให้กูฟังหน่อยได้ไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมตัวเอกต้องตัดสินใจที่จะโดดลงไปข้างล่างนี้ด้วย และเกมกูก็โหลดนะครับ กูว่าแล้ว Some sometimes what the fuck again เออ กูควรจะไปฉี่ไหม กูปวดฉี่มากเลยตอนนี้ เออ อะไรเนี่ย Shooting a feral in the mid charge will cause it to collapse into a stun state. ระหว่างที่มันโดดแล้วเรายิงสวนเข้าไป หมาจะสตัน แล้วเราก็จะพุ่งเข้าไปฟันได้เลย หลบการโจมตีกด dodge โอเค เมื่อกี้กู dodge หลายรอบแล้วนะครับ เออ blah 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 swarm sometime hover in blah blah blah. ทำไมแมลงนี้หน้ามันไม่เหมือนหน้าคนวะ ตัวนี้มันดูน่ารักไปเลย แต่มือก็ยังไม่น่ารักอยู่ดี อืมอืมอืมโอเค know that. Stop telling me. Just load the the fucking game. Come on. โอเค โอเค มันไม่ง่ายเลยที่นายจะเล่น Silent Hill ต่อเนื่องกันอย่างไม่ติดขัดนะครับ มันต้องโหลดอะไรนักหนากันขนาดนั้นว่าบอกกูหน่อยสิ บอกกูหน่อยสิ Fuck เออ หน้ากูกระแทก แต่หน้ากูก็ยังใสเพราะพลังของบิวตี้ดิ้งหลายขวดเหลือเกิน อ่ะ ลุกขึ้น มึงช่วยกรุณาอธิบายให้กูฟังหน่อยสิว่ามึงสลบลงมาทำไม alex อ๋อปวดหัว ปวดหัว เออ เสื้อนายไม่เคยเปื้อนเลยนะครับ ฮะ I see something นี่มันกรง เอ้า
Anybody here?
มีใครอยู่ไหม ถ้าพีระมิดเดินมาเพราะคำถามเมื่อกี้กูจะฆ่ามึง alex Give me a save point. Give me a save point. อย่าบอกนะว่ามึงโหลดฉากมูวี่เมื่อกี้นานขนาดนั้นเพื่อแค่หล่นลงมา แล้วก็ถามว่ามีใครอยู่ไหม แค่นี้เหรอ โหลดสิเฮ้ย เออ thank you เอ้า ก็เฮียแล้ว All I want is freedom to forget about my past. All I need is freedom so my sanity will last. Are you seeking freedom from this wretched metal cell? Then look no further than yourself, for now you're trapped in hell. Oh shit. I wonder if I could take this bed frame apart. It's rusted solid. I need some tools. จะแยกเตียงนี้ออกมาได้ไหม There's no way I can squeeze through. มันแหงอยู่แล้ว The door is locked. Fuck. I don't need to open the door. I just need to save. God damn it. มีเสียงคน หรือเปล่า อ้อ อ้า แสงไฟกล้องถ่าย ฮะ มึงเห็นอะไร หืม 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 ฮะ
Deputy Wheeler.
Deputy Wheeler
Back in the world of the living.
ฮะ
How did I get here?
ผมมาที่นี่ได้ไง
Haven't quite made up my mind about you yet.
กลัวมึงเข้ามาโกง
Come on, you know me. Let me out.
ปล่อยกูไป
You won't be going anywhere till I get some answers.
กูต้องการคำตอบจากมึง มึงจะไม่ได้ไปไหนอีกเนี่ย
Start talking.
มึงบอกกูมา เดี๋ยวนี้
I don't know. Last thing I remember, I was in a greenhouse with Mayor Bartlett.
ผม ไม่รู้สิ่งที่ผมจำได้คืออยู่ใน
Sam Bartlett?
Greenhouse อยู่กับ
That lunatic? Where is he?
เขาอยู่ไหน
I got a couple of questions I'd like to ask him about what's been going on around here.
กูอยากจะถามมึงว่า เอ่อ มีช็อตกันจ่อหัวกูอยู่นะครับ กูจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ที่สุดในเกมนี้แล้วกัน
Well, you're not gonna be able to ask him anything.
เขาตายแล้ว
Dead?
ตายแล้ว
Shit. You better start telling me what you're up to.
มึงบอกมาเดี๋ยวนี้เลยมึง ทำอะไร alex กูอยากรู้เดี๋ยว
I want to know right now.
นี้
I'm just trying to find my brother, okay?
กูแค่พยายามจะหาน้องชายกูโอเค
I thought the mayor might know something.
ป่ะ กูนึกว่า
His son is missing too.
เมเยอร์บัต เลตจะรู้อะไร สักอย่าง
A lot of people are missing, but that doesn't give you the right to kill a man.
มีหลาย คนกำลังหายตัวไป
I didn't kill anybody.
แต่มันไม่ได้ให้สิทธิ์
Then what happened to Mayor Bartlett?
กูไม่ได้ฆ่าเขา คือมันกำลังถามกูว่าทำไมเมเยอร์บัตเลตตาย Monster kill him.
It was some kind of creature, but worse than the others. It, it came to life out of the goddamn tree. That's what killed him. And that's the truth. I swear.
กูพูดความจริง แหละ
So you've seen the creatures too.
มึงเห็นสัตว์ประหลาดเหรอ
We should get moving. I'm not sure it's safe here anymore. Follow me.
ไอ้เหี้ย Get me out. โอเค
Hurry up.
โอเค
Follow me.
Hurry up, follow me. ก็กูอยู่หลังมึงแล้วโอเค มึงมี shotgun กูไม่มีเหี้ยอะไรเลย สำรวจอะไรแถวนี้เนี่ย
Looks clear. Stay close.
Deputy Wheeler โอเค คุณ Wheeler ครับ
I'm gonna check it out first. Shit, we're not going that way.
Yeah, we're not going that way. Shit. จูเซฟ <laughs> กูวิ่งตัดหน้า Deputy Wheeler เลยนะครับ อ่ะ โอเค ระหว่างนี้เราก็เจอคุณ Deputy พุงพุงดำดำ Wheeler คนหนึ่งที่จะพาเราออกจากที่นี่ หลังจากที่เราบอกเขาว่ามี monster ได้ฆ่า Major Bartlett ไปแล้ว เอ้ย Mayor Bartlett ไปแล้ว แล้วเราก็พูดความจริง และเขาก็เชื่อเรา เพราะเขาเห็นเหมือนกับเรา โอเค ที่นี่เป็น Silent Hill นะครับ เราจะทำอะไรก็ทำตาม Logic Silent Hill แล้วกันนะ Like Favorite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่ผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ